ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีมาฝากกัน 5 คู่นะครับที่น่าสนใจในหลายลีกกันทีเดียวนะครับวันศุกร์ค่ำคืนหรรษาแบบนี้นะครับต้นเดือนแบบนี้มีความสุขกันแน่นอนนะครับคู่แรกครับบุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับดาร์มสตัดท์เปิดบ้านรับการเยือนของโบคุมครับคู่ที่ 2 ไปกันที่กันโชเซียของอิตาลีนะครับโบโลญญ่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาซิโอนะครับลาลิก้าของสเปนครับทีมเต็งแชมป์ฤดูกาลนี้อีกหนึ่งทีมครับอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดวันนี้ออกไปเยือนทางด้านของลาส พัลมาสที่ฟอร์มกำลังดีอยู่ในช่วงนี้นะครับเป็นบอลรองที่ทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับปารีส แซงต์ แชร์กแมงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของมงต์เปลลิเย่ร์นะครับเปิดต่อมาแพงทีเดียววันนี้จะเป็นยังไงต้องมาดูกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับน่าสนใจกันทีเดียวครับสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเลสเตอร์ซิตี้ที่ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติในฐานะแชมป์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลีดยูไนเต็ดที่ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนะครับมันแน่นอนครับนี้ 5 คู่ครับอันแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ VIP ทีเด็ดของเราก็ทำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นทางด้านของ Sporting Lisbon ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เจ้าบ้านครับ Sporting Lisbon ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับน้ำขาวๆสวยๆแบบนี้ก็เป็นทางด้านของ Lisbon ครับเอาชนะไปได้4-2นะครับนำห่างถึง 4-1 ครับน่าจะกินเต็มอยู่แล้วนะครับก็ยังได้แค่หูมาข้างนึงครับวันนี้ครับก็ต้องมาตามกันต่อครับ
สำหรับพี่ๆเซียนๆท่านไหนนะครับรวมถึงท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับพากันบวกจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันครับตื่นมาถอนเงินทุกวันนะครับสำหรับกลุ่มของเรานะครับใน LINE แอดนะครับก็สามารถแอดไลน์กันมาสอบถามได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับสนุกสนานกันทีเดียวนะครับ VIP ทีเด็ดมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับรับตังกันทุกวันครับสามารถแอดไลน์กันมาสอบถามได้นะครับผมวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของดาร์มสตัดท์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบคุมนะครับคู่นี้เจอกันมา 2 นัดล่าสุดในบ้านใครบ้านมันนะครับดาร์มสตัดท์ชนะล่าสุดนะครับ3-1ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นโบคุมก็ชนะได้ในบ้านครับ 2-1 เจอกันมา 10 นัดหลังเนี่ยดาร์มสตัดท์ชนะไป 3 ครับเสมอกัน 3 โบคุมชนะไป 4 นัดนะครับตั้งแต่ดิวิชั่น 2 ขึ้นมาเลยครับเจอกันมาขับเคี่ยวกันมาตลอดนะครับฤดูกาลนี้มาเล่นในบุนเดสลีกานะครับก็ถือว่าไม่เบื่อไม่เมากันครับคู่นี้สถิติแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดเนี่ยดาร์มสตัดท์ทำเงินไป 4 ครับโบคุมทำเงินไป 6 นะครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ 4 ยิงกันเยอะทีเดียวนะครับ 2 นัดล่าสุดเนี่ยมีถึง 7 ประตูนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับดาร์มสตัดท์2นัดล่าสุดเนี่ยโดนไปถึง 11 ลูกครับแต่เจอทีมใหญ่นะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกแพ้ไปถึง 8-0 ครับโดน 2 ใบแดงนะครับก่อนหน้านั้นครับแพ้ให้กับ RB Leipzig ครับในบ้านเนี่ย3-1 อุ่นเครื่องชนะได้นะครับเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเอาส์บวกแล้วก็ชนะเบรเมนนะครับยิงได้ทุกนัดด้วยนะครับสำหรับดาร์มสตัดท์ช่วงนี้เนี่ยสนุกเหลือเกินนะครับเกมรุกของดาร์มสตัดท์มันทีเดียวนะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 13 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 5 ครับแพ้ไป 14 สกอร์สูง 14 ครับสกอร์ต่ำ 6 นะครับมาดูทางด้านของโบคุมบ้างนะครับยังไม่ชนะใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับไมล์ไป2-2ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนไฟบวกแพ้ 2-1 แพ้ฮันโนเวอร์ในบ้านนะครับในการอุ่นเครื่องใน 3-1 เสมออาร์บีไลซิกครับ0-0นะครับก็ถือว่านัดนั้นเนี่ยไปยันได้แบบสุดมันทีเดียวนะครับแพ้ให้กับมึนเช่นกันบักนะครับที่แพ้บาเยิร์นเนี่ยแพ้ 7-0 ครับก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับดาร์มสตัดเลยครับดาร์มสตัดโดนไป 8 นะครับโบคุมโดนไป 7 นะครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 10 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 17 นัดทำเงินไป 7 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับคู่นี้เนี่ยสกอร์สูงน่าจะเกิน 3 ลูกนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของดาร์มสตัดครับเปิดมาที่ราคาปกนะครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของโบคุมอยู่ที่น้ำขาวดาร์มสตัด2คนนะครับผู้เล่นที่โดนแบนจากนัดที่เจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับหลังจากโดนใบแดงเหลือแค่9คนเท่านั้นนะครับก็โดนบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่มี10คนนะครับใบแดงถึง3ใบในนัดนั้นเนี่ยถล่มไปยับทีเดียวนะครับนัดนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านครับก็ต้องฟื้นฟูสภาพทีมกันใหม่แหละครับแฮนดิแคปสูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำขาวสกอร์สูงคู่นี้น่าสนมากกว่านะครับน่าจะยิงกันสนุกทีเดียว3ลูกเต็มน้ำเต็มเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับกินน้ำขาวๆสวยๆกินหูสักข้างยังดีกว่านะครับทางด้านของโบคุมนะครับเป็นรองที่ราคาปปก็น่าสนอยู่นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันเนี่ยออกได้3หน้าครับนาทีนี้นะครับดังทางด้านของดาร์มสตัดเนี่ยตัวผู้เล่นไม่ค่อยจะพร้อมกันเท่าไหร่นะครับแต่เล่นในบ้านนะครับแฮนดิแคปก็ยังถือว่าให้เกียรติว่าเล่นในบ้านนะครับมีกำลังมีขวัญและกำลังใจกันพอเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของดาร์มสตัดแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้เจ้าบ้านครับไม่น่าแพ้โบคุมในนัดนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ดาร์มสตัดครับราคาเสมอหรือราคาปปครับไปต่อกันที่การโชเซียอิตาลีนะครับเป็นทางด้านของโบโลญญ่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของลาซิโอนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของโบโลญญ่าด้วยนะครับเสมอกันไป0-0ก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับ10 นัดหลังเจอกันโบโลญญ่าชนะไป2ครับเสมอกัน3นัดลาซิโอชนะไปถึง5นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดมา10นัดหลังโบโลญญ่าทำเงินไป5ครับลาซิโอทำเงินไป5เช่นกันนะครับเท่ากันอยู่นะครับสกอร์สูง6สกอร์ต่ำ4แต่2นัดล่าสุดสกอร์ต่ำนะครับไม่ค่อยจะยิงกันเท่าไหร่2นัดมีแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับโบโลญญ่าครับช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่มั่นใจนะครับเล่นมาเนี่ยหลายนัดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับบุดวิดแพ้หลายรอบแต่ก็มาเสมอได้นะครับนัดล่าสุดเอาชนะเวโรนาไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกับซัสซูโรครับ1-1นะครับชนะโฟซิโนเน่ในบ้านนะครับในบ้าน3นัดเนี่ยโบโลญญ่าชนะรวดนะครับชนะเอมโปลี 3-0 ด้วยนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 3แฮนดิแคปเปิดมา 19 นัดทำเงินไป 13 เจ้าไป 1 แพ้ไป 5 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เป็นบอลรองทำเงินได้ดีพอสมควรเวลาต่อเนี่ยก็ยิงขาดนะครับทางด้านของลาซิโอบ้างครับฟอร์มดีมานะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะฟิออเรนติน่ามา1-0นัดนั้นก็จังหนับรับตังค์กันเช่นกันนะครับก่อนหน้านั้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับไปเยือนเฟเยนูร์ดแพ้ไป 3-1 ครับเกมเยือนยังค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับลาซิโอในลีกเนี่ยนับเฉพาะในลีกชนะ 3 นัดติดมาแล้วนะครับทางด้านของลาซิโอ 3 นัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดนะครับเสียไป 2 ประตูให้กับอาตาลันตา 2 นัดล่าสุดในลีกเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 เปิดแฮนดิแคปมา 17 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นัดหน้าลาซิโอเจอฟีนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับเปิดบ้านนะครับนัดกลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดราคามาเนี่ยเป็นทางด้านของลาซิโอครับเปิดต่อมาที่ราคาเสมอนะครับน้ำ-10ราคาปปอยู่ที่น้ำล้นทางด้านของโบโลญญ่าถือว่าได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นความพร้อมค่อนข้างที่จะดูดีกว่าครับกองหลังเหนียวปักเลยนะครับทางด้านของลาซิโอช่วงหลังเกมเยือนค่อนข้างที่จะมีปัญหาสกอร์สูง2ลูกครึ่งครับน้ำ-10คู่นี้ยังไม่แนะนำนะครับแต่ทางด้านของแฮนดี้แคปเนี่ยยังมองว่าโบโลญญ่าในบ้านวันนี้ไม่น่าจะแพ้ลาซิโอนะครับเฉือนกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าในบ้านของโบโลญญ่าอาจจะมีทีเด็ดที่ขาดจากลูกเซตพีซลูกเตะมุมอยู่นะครับลูกกลางอากาศเล่นได้ดีนะครับทางด้านของโบโลญญ่าลาซิโอเล่นเกมออกข้างนะครับใช้ความเร็วของปีกทั้งสองข้างวิ่งเข้าหาบอลการชิงบอลจังหวะเดียวก็ยังสะดุดอยู่ครับช่วงนี้เพราะงั้นคู่นี้ครับยังมองว่าโบโลญญ่าที่เด็ดที่ขาดมีดีกว่าลุ้นที่เล่นในบ้านครับให้ต่อให้รองที่โบโลญญ่านะครับราคาเสมอหรือราคาปปครับไปต่อกันที่คู่ที่3ครับลาลิก้าของสเปนครับลาส พัลมาสกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้ตราหมีเป็นทีมเยือนบ้างนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นแอตเลติโกมาดริดครับชนะได้ในบ้านใน 3-0 ก่อนหน้านั้นก็ถล่มยับเลยนะครับไปเยือนลาส พัลมาสฤดูกาลปี 2017 ก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับชนะได้ 5-1 แล้วก็ 5-0 ครับผ่านมาไกลทีเดียวนะครับก็ไม่อาจจะนับได้ครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับลาส พัลมาสฤดูกาลนี้เนี่ยก็ผู้เล่นซื้อเข้าเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ตัวหลักๆที่มาจากเยาวชนด้วยนะครับสถิติ 10 นัดเจอกันครับลาส พัลมาสชนะได้แค่นัดเดียวครับที่เหลือเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับชนะได้ถึง 9 นัดครับแฮนดิแคปเปิดไป 9 นัดลาส พัลมาสทำเงินไป 3 ครับแอตเลติโกมาดริดทำเงินไป 6 ยิงผ่านแฮนดิแคปสบายนะครับสกอร์สูง 5 สกอร์ต่ำ 5 ครับมาดูสถิติกันบ้างครับลาส พัลมาสเล่นบอลถ้วยมานะครับเล่นโคปาเดเลมาชนะมานะครับ3-0ก่อนหน้านั้นไปเยือนอเมเรียครับชนะได้2-1ครับนัดนั้นใครตามก็ทำเงินได้นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ราโยในบ้านครับ 1-0 ชนะบียาเรลได้ด้วยนะครับ 2-1 เกมเยือนชนะเซลตาบิโก้ครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 9 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ4เท่าสกอร์ต่ำ14 นัดเลยนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับยิงเขาไม่ได้ก็คนอื่นก็ยิง ยิงเขาไม่ได้ด้วยนะครับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดบ้างนะครับผลงานดีต่อเนื่องครับชนะมาต่อเนื่องแล้วก็ไม่แพ้มาเกือบ10นัดแล้วนะครับนัดล่าสุดชนะอาราเบสไป2-1นะครับก็โดนหูไปข้างนึงครับหลังจากที่นำตั้ง 2-0 นะครับมาโดนช่วงทดเวลานะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเซลติกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเสมอ 2-2 นะครับชนะเซลตาบิโก้ 3-0 ชนะเรอัลโซซิดาด 2-1 ในบ้านนะครับชนะเฟเยนูร์ด 3-2 นะครับชนะคาดิสชนะโอซาซูน่านะครับทีมล่างกว่านี่ชนะได้แล้วก็เก็บแอตเลติโกมาดริดก็เก็บทางด้านของเรอัลมาดริดในมาดริดดาร์บี้มาได้ด้วยนะครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 ครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับตราหมีเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับเกือบน้ำลบ 10 ทีเดียวลาสพามัสอยู่ที่น้ำเต็มครับราคารองเนี่ยเป็นราคาขยับขึ้นนะครับแอตเลติโกมาดริดขยับขึ้นเป็นต่อที่ 1 ลูกเต็มสกอร์สูงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของลาสพามัสถือว่าเล่นเกม pressing ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแอตเลติโกมาดริดที่จะหนี pressing เนี่ยน่าจะทำได้ดีเช่นกันนะครับนัดนี้ก็อาจจะอึดอัดกันหน่อยนะครับเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเวลาถ้าต่อบอลกันไม่ติดเนี่ยควานหาบอลกันค่อนข้างที่จะยากนะครับทางด้านของลาสพามัสช่วงหลังเนี่ย pressing สูงด้วยนะครับก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะเป็นสกอร์สูงในคู่นี้นะครับแล้วก็ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับแฮนดิแคปยังมองว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับน่าเก็บ3แต้มได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ตามไปดูครับให้ต่อที่ตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดราคาครึ่งควบลูกครับรถผ้าป่าขนกันไปครับไปต่อกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมงปีเย่นะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด10นัดเนี่ยปารีสเนี่ยชนะได้ถึง8นัดครับเสมอกัน1นัดมงปิเย่ชนะได้1นัดที่ชนะปารีสได้เนี่ยย้อนไปปี 2019 ครับในบ้านของมงปิเย่นะครับชนะไปได้3-2 แต่นัดนี้เล่นในบ้านของปารีสนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นปารีสบุกมาเยือนนะครับชนะได้3-1 ในบ้านของปารีสนัดล่าสุดที่เล่นกันเนี่ยปารีสชนะได้ถึง5-2นะครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางกันพอสมควรแล้วก็สกอร์สูงกันรื่มเลยครับ10นัดหลังสกอร์สูง9นัดครับสกอร์ต่ำ1นัดนะครับยิงเกิน4ลูกยิงเกิน3ลูกนะครับที่เหลือเนี่ยสกอร์ต่ำก็เป็นทางด้านของปารีสครับชนะได้ 2-0 นะครับผลงานกันบ้างครับปารีสแซงต์แชร์แมงนัดล่าสุดไปเยือนแบรสนะครับชนะมาได้ 3-2 เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับนัดนั้นเนี่ยนำห่างด้วยนะครับช่วงท้ายมาโดนแบรสไล่ตามตีตื้นขึ้นมาเกือบเสมอนะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะเอซีมิลานไปได้ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย 3-0 ชนะสตาร์บุก 3-0 ในบ้านนะครับไปเยือนแลนชนะได้ 3-1 นะครับแต่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลเกมเยือนนะครับในบ้านก็ยังหายห่วงอยู่นะครับปารีสถือว่าเป็นมนต์ขลังทีเดียวนะครับสำหรับปารีสเล่นในบ้านสถิติ 20 นัดครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 เปิดตลาดไป 19 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 10 ครับสกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 สำหรับปารีสนะครับนัดหน้าไปเยือนเอซีมิลานครับลุ้นกันมันทีเดียวนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์เนี่ยก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับทางด้านของมงปิเย่บ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอัดตูลูสไปถึง 3-0 นะครับเล่นในบ้านยอดเยี่ยมมากนะครับเกมเยือนไปเยือนน็องครับแพ้ 2-0 ไปเยือนลอริยองชนะได้ 3-0 ครับเสมอแลนในบ้าน 0-0 เสมอสตาร์บุก 2-2 นะครับผลงานช่วงหลังเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะครับเก็บแต้มได้ต่อเนื่องครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 แฮนดิแคปเปิดมา 18 นัดทำเงินไป 8 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 13 ครับสกอร์ต่ำ 7 นะครับนัดหน้าเจอนีสนะครับทางด้านของมงปีเย่นะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อเป็นทางด้านของปารีสครับเปิดต่อมาขาดทีเดียวแพงด้วยนะครับอยู่ที่ลูกครึ่งควบ2เลยครับน้ำลบ10ราคารองอยู่ที่ลูกครึ่งครับน้ำบวก10สกอร์สูงไปกันที่3ลูกครึ่งครับน้ำขาวเลยนะครับคู่นี้แฮนดิแคปยังมองว่าปารีสน่าจะยิง2ลูกนะครับอยู่ที่มองปีเย่แหละครับว่าจะยิงปารีสได้หรือไม่นะครับคู่นี้น่าจะเป็นทางด้านของปารีสยิงเกิน2ลูกนะครับค่ำคืนนี้ก็น่าจะเป็นของปารีสครับที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอตามไปดูราคากันสักหน่อยครับถึงจะแพงครับแต่ก็แรงไว้ก่อนนะครับให้ต่อที่ปารีสครับคู่นี้ราคาลูกครึ่งครับจังหนับครับตังกันอีก1คู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับจิ้งจอกสยามอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับก็น่าสนใจกันทีเดียวนะครับหัวตารางเจอกันแบบนี้ครับทีมอันดับ2อันดับ4เนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าคู่นี้เนี่ยจะจบยังไงนะครับถ้าจบเสมอก็เป็นผลดีกับทั้งหลายๆทีมด้วยนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเลสเตอร์หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมากนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของลีดนะครับเสมอไป1-1 ก่อนหน้านั้นในบ้านเลสเตอร์ครับเจอกันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเลสเตอร์ชนะไป 2-0 ครับกับ 1-0 นะครับเจอกันมา 10 นัดหลังเลสเตอร์ชนะไป 5 เสมอ 4 ครับลีดชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่ลีดชนะได้ก็คือการบุกมาเยือนที่ King Power Stadium เลยครับชนะไป 3-1 ในฤดูกาลปี 2020-2021 นะครับแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดเลสเตอร์ทำเงินไป 6 ครับเจ๊าไป 1 แพ้ไป 3 สกอร์สูง 3 สกอร์ต่ำ 7 คู่นี้ยิงกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับถ้ายิงกันได้ไหลได้เนี่ยยาวเลยนะครับสำหรับคู่นี้สนุกทีเดียวแฟนๆชาวไทยก็น่าจับตามองเลยครับเลสเตอร์จะกลับขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลเดียวได้หรือไม่นะครับผลงานดีต่อเนื่องครับเลสเตอร์นัดล่าสุดไปเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะมาได้ครับ2-1นะครับ 2-0 จะกินเต็มอยู่แล้วครับมาโดนหารครึ่งอีกนะครับแพ้ชนะไป 2-1 แฮนดิแคปต่อลูกควบเลยนะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ในบ้านครับ 1-0 นะครับไปเยือนสวอนซีชนะได้ 3-1 ชนะสโต๊กชนะเปสตันนะครับเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องที่แพ้เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลกับแพ้เฮาซิตี้นะครับนัดล่าสุดที่แพ้คาบ้านก็แพ้กับเฮาซิตี้นี่แหละครับ1-0นะครับสถิติ 20 นัดเลสเตอร์ชนะ 17 ครับแพ้ไป 3 นัดเท่านั้นเองนะครับแฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินไป 12 ครับเจ๊าไป 3 แพ้ไป 3 นะครับใครตามตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยทำเงินได้ต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้สกอร์สูง 11 ครับสกอร์ต่ำ 9 นะครับมาดูทางด้านของลีดยูไนเต็ดบ้างนะครับนัดล่าสุดเอาชนะ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวไปได้ครับ4-1ในบ้านเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับสะดุดให้เห็นอยู่บ้างนะครับสำหรับลีดนัดล่าสุดเกมเยือนก็ไปเยือนสโต๊กแพ้ไป 1-0 ครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนก็ไปเยือนเซาแธมป์ตันก็แพ้นะครับ3-1เลยครับสถิติ 20 นัดของลีดยูไนเต็ดชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 7 แพ้ไป 13 ครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับยิงไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปนะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดแต่ถ้าเป็นบอลรองเนี่ยโดนยิงเกินแฮนดิแคปตลอดนะครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของเลสเตอร์ครับต่อขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเต็มลีดยูไนเต็ดเป็นรองที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 น้ำลบ 10 คู่นี้สกอร์สูงก็น่าเล่นนะครับเพราะว่าเปิดเกมใส่กันแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์นะครับต้องการ 3 แต้มนะครับเพื่อที่จะฉีกหนีทางด้านของอิปสวิชนะครับคู่นี้ยังมองว่าจิ้งจอกสยามนะครับผู้เล่นเก่าๆที่คลาสอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังอยู่นะครับถึงแม้ว่าอายุนามจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีครับในฤดูกาลนี้ก็เชื่อว่าวันนี้ครับเลสเตอร์น่าจะบุกเข้าใส่ลีดยูไนเต็ดนะครับก็ดูว่าลีดยูไนเต็ดจะรับมือได้หรือไม่ครับเกมรุกของเลสเตอร์หลากหลายจริงๆครับในฤดูกาลนี้ในแชมเปี้ยนชิพนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าเลสเตอร์ครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ครับเพราะฉะนั้นให้ต่อไปที่เลสเตอร์ครับเน้นๆครับไปที่ครึ่งลูกหรือราคาปปน้ำเกือบน้ำขาวครับสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้5 คู่นะครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับดาร์มสตัดกับโบคุมดาร์มสตัดโดนแบนไป2คนเล่นในบ้านเปิดต่อมาปปไม่ขาดเท่าไหร่แต่ก็ยังเชื่อว่าในบ้านดาร์มสตัดไม่น่าจะแพ้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเฉือนเอาชนะได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าดาร์มสตัดน่าเก็บ3แต้มได้ครับให้ต่อที่เจ้าบ้านดาร์มสตัดครับคู่ต่อไปครับโบโลญญ่ากับลาซิโอนะครับคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับลาซิโอเปิดต่อมาที่ราคาเสมอนะครับน้ำไหลขึ้นมาที่-10น่าจะดูว่าราคาปปเนี่ยโบโลญญ่าเป็นรองที่น้ำเท่าไหร่นะครับถ้าน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ยสวยเลยนะครับก็ยังเชื่อว่าในบ้านโบโลญญ่าวันนี้ไม่น่าแพ้ครับให้รองที่โบโลญญ่าราคาเสมอหรือราคาปปนะครับคู่ต่อไปครับแอตเลติโกมาดริดกับลาส พัลมาสนะครับตราหมีวันนี้ถ้าชนะขึ้นจ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะพลาดนะครับกับ3แต้มที่ต้องการนะครับสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปต่อกับตราหมีครับให้ต่อแอตเลติโกมาดริดครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับมงปิเย่นะครับทีมอันดับใกล้กันหัวตารางเหมือนกันแต่เปิดต่อมาแพงเหลือเกินนะครับลูกครึ่งลูกครึ่งควบ2เลยนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมองปีเย่ช่วงหลังมีปัญหานะครับแล้วก็โดนหักแต้มด้วยนะครับไม่รู้ว่าภายในเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยปารีสเปิดต่อมาแบบนี้มันต้องยิงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสกอร์สูงเนี่ยทดกันไว้เลยนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ราคาลูกครึ่งก็ลุ้นกันที่เม็ดที่2ก็ไม่น่าจะยากลำบากมากมายนะครับสำหรับปารีสในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ให้ต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเจ้าบ้านเน้นกันที่เม็ดที่2ครับลูกครึ่งครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเลสเตอร์ซิตี้กับลีดยูไนเต็ดนะครับหัวตารางเจอกันแบบนี้เนี่ยทีมอื่นยิ้มเลยนะครับว่าใครจะโดนตัดแต้มใครนะครับถ้าทางด้านของเลสเตอร์ชนะเนี่ยนำห่างขึ้นไป ยาวเลยนะครับแต่จะเป็นผลดีกับทีมที่ลุ้นเพลย์ออฟนะครับในแชมเปี้ยนชิพเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าเลสเตอร์ครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ในวันนี้ครับให้ต่อไปที่เลสเตอร์ซิตี้ครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปอครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้5คู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับช่องทางธรรมชาติของเรานะครับในทางด้านของ LINE แอดนะครับในกลุ่มเนี่ยก็มีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับแจกกันทุกวันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็สามารถแอดสอบถามกันมาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @ ครับ 100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอบคุณเซียนแล้วก็พี่ๆนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนช่องของเหลาร้อยหลารวมถึงใน LINE แอดของเราโดยดีตลอดเรื่อยมานะครับพากันบวกจังหนับรับตังกันแบบนี้ครับทุกวันนะครับนอนหลับตื่นมาถอนตังกันทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับเช่นเคยครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมาถอนเงินครับสวัสดีครับ